รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวรวินันท์ พิมพ์พงษ์ ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบึงมะลู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ ให้ชัดเจนมีความเป็นไปได้ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลักคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาต่างประเทศ ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองหก มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีรูปแบบโมเดลแต่ละชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้ สามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้การประเมินตนเองของสถานศึกษาโดยรวมไม่ต่ำกว่าระดับดี มีการศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำ พี แอล ซี ในกระบวนการพัฒนาการสอนของครู ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอน นำผลไปใช้ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาได้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการนำนวัตกรรม บี บี แอล Model มาประยุกต์ใช้ในการทำงานของสถานศึกษา ให้มีลักษณะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีวิธีการในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานอื่น โดยจากการเข้าร่วมเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษามีการติดตามและประเมินผล การใช้นวัตกรรมการบริหารปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาการเรียนรู้กับโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิสยามกัมมาจล และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการจัดข้อมูลพื้นฐานการเป็นแหล่งวิทยาการของสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี นำเสนอต่อที่ประชุมระดับเครือข่ายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่สถานศึกษากำหนดไว้ ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่านเพื่อเพิ่มศักยภาพผู้เรียนด้วยการบริหารจัดการตามโครงสร้าง บี บี แอล Model ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับปฐมวัยร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีทักษะการอ่านเป็นไปตามวัย ผู้เรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ แปดสิบ มีทักษะการอ่านเป็นไปตามวัย ครูร้อยละ เก้าสิบ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กระบวนการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านบึงมะลูมีพัฒนาการด้านการอ่าน เหมาะสมตามความพร้อมศักยภาพและช่วงวัยของนักเรียน ตั้งแต่อ่านออก อ่านคล่อง อ่านรู้เรื่อง และอ่านอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หน้าที่ความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงมะลู หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ คณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ คณะกรรมการนิเทศติดตามการขับเคลื่อนนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย